คุณผู้ชมค่ะนวัตกรรมจากคลินิกความงามสู่ครีมในรูปแบบทากับ Grand Beau Youth Reju-Age Cream ครีมลดเลือนริ้วรอยนะคะ ผิวหน้ายกกระชับโดยที่ไม่ต้องพึ่งเข็มเลย ครีมที่คุณเลค่ะ Miss Thailand World มั่นใจและเลือกใช้
และที่สำคัญค่ะต้องบอกว่าช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยทั่วใบหน้า ริ้วรอยหน้าผาก ระหว่างคิ้ว ตีนกา ใต้ตา รวมถึงร่องแก้มค่ะ ช่วยยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึง ยังสามารถสลายฝ้าจุดด่างดำความหมองคล้ำ ปรับผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
นอกไปจากนี้ค่ะยังอัดแน่นด้วยสารสกัดนำเข้านะคะกว่า 11 ชนิดเลย ที่สามารถช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยกกระชับผิวหน้า โดยที่ไม่ต้องง้อเข็มเลยเลยค่ะ
แค่ทาบำรุงเป็นประจำ 7 วันรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ว่าริ้วรอยต่างๆ ผิวหน้ายกกระชับ ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำจะจางลงค่ะ ครีมที่ผู้ใช้จริงทั่วประเทศใช้แล้ว รู้สึกพึงพอใจและเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนค่ะ